เออเรือดำน้ำ
มีอย่างนี้หอด
แก้
โดนะ
ลงไปหมดแล้วนี่ได้ทางเอาเจ้าก่อนเอาขึ้นก่อนแล้วตัวใหญ่หลาย
เอาคือก้อน
โอ้มวยสีมือ
ตัวใหญ่หลาย
มวยสีมือ
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
เลยทึกไปแล้วทึก
โอ้ทำไมอยู่เพื่อนด้วยล่ะ
เว้ยวัวแต่ก่อน
นั่นเจอของเขาแล้วเจอของเขาแล้ว
ต่อเลยต่อเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
พี่ลง
เอาหนึ่งสอง
มากับไปเขา
นี่เกือบตก
ไปกินเหล้า ตาพันเอาครับ
โอ้
มีแต่คนใหม่เส้นมาให้เจ้ากินโดยเฉพาะ
โอ้
โดยเฉพาะมีการโดยเฉพาะโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
ใหญ่ว่าซากูบ่มีป้าเด้อ
โอ้ยหลาย
ใส่ป่า
อันนี้นะ
เป๊ะ
จะให้ว่าบ่มีป้าเด้ออาจจะได้มึงระวังเด้อ ป้าบ่หลายหมดเออ อาเสือแดงนะนะเออจะผัดป้ากูบ่มีก็บ่มีอาเสือแดง
เอาไหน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 
ช่วยบ่
ถ่ายเด้อ
มีไหม
นางงาม
เป๊ะ
ช่วยบ่
ไม่ผมจะได้ตังค์ตรงนี้ขึ้นยังไง
เขาว่าบ่ได้เป็นต้น เขาแกนมาเขาไป
ใช้ของไหน
เออบ่ได้เป็นต้น
ไอ้สวิงอ่ะ
สองมือ ลงท่า
ลางเนี่ย
โยนถือคนไม่โยน
อย่างนี้
โน่นพวกเขาอยู่สามคนเขานำโยนสวิงเข้ามา
โอ้ยว่าจะว่าป้ากูมีป้าย้อนมึงแต่แท้แหละแต่ว่าผมมีป้าเด้อ
โอ้หลาย
ว่าเสือแดงนะ แต่ว่าตากูบ่มีป้ามึง แต่แม่งมึงแต่แท้แหละ
เปิดก่อนกันนะเปิดให้เป็นร่องลงไปนี่บนมันน้ำไหล โอ้
โยนไอ้นี่ให้ผมหน่อยโยนสวิง
ตา
ขนาดเลยโอ้โห นึกว่าแต่เขาได้ปลาขวดใหญ่ปลาขวดใหญ่
กำลังเลย
วิ่ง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 เลยวิ่งไหนได้พุ่งตายปลามันงอมตายมาแล้วนี่
โอ้ยอย่างเงี้ยมั้งโอ้ยอย่างเงี้ยมั้ง
หลังนี่นี่
โอ้ยแล้วโอ้ย
โยนให้กันกันทำเองโยนเต็มเอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เด้อ
นะเรือดำน้ำ
อันนี้โยนให้ผมหน่อยสิ
ได้ไหน
ส่งมาส่งมาส่งมา
ตนาตนา
ตนาส่ง ไม่ก็ได้ผมโยนมาให้ผมทางนี้นะ
อู้เจ็บหลัง ผมบอกว่าหลายคน
ใครอยากกินเราขึ้นมาเลย
แม่น ไปเอาไทยผู้ใดสวิง
โยนไม่ได้ โยนไม่ได้ โยนไม่ได้
เอา
จริงแล้ว เอาจริงแล้ว
เอา
จริงแล้ว เอาจริงแล้ว
ทำดี ทำดี เด้อ เดี๋ยวเด้อ เวลาถึงมา
ได้แล้ว บอกแล้ว เปิดลงไป เปิดน้ำลง
โยนใส่นี่ ไม่นานถึงหัวสูงเว้ย
ใครว่าบอกว่า
อาทุ่งจับไว้เลย งมยังไง มาดูที่นอก ด้วย ได้เข่งใส่